ในคลิปวิดีโอนี้ครับ Classic Cameraman ปะทะบอสคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ไม่ใช่ พอดีว่ามีเพื่อนๆหลายคนไม่เคยเห็นบอสหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งใน map Crossroads นะครับผมซึ่งเป็นแผนที่ใหม่ในคลิปวิดีโอนี้ ผมก็เลยคิดว่าเอาเจ้า Classic Cameraman นี่แหละ เป็น unit event มา vs กับบอสอีเวนต์หนึ่งแสนตัวครับผมจะไหวไหมใครจะร่วงก่อนกันไปเริ่มกันเลยครับหนึ่งแสนเลยเหรอ ถอนคำพูดทันไหมเนี่ย ไม่ทันแล้วพูดไปแล้วด้วย ไม่เป็นไร เรามาลองดูกันก่อนนะครับผมว่าคอมเรานั้นจะไหวหรือเปล่านะครับ ผมไม่ได้เป็นห่วง unit เลย ผมเป็นห่วงว่าคอมผมมาไหวไหม <laughs> ก่อนอื่นหยุดเวลาไว้ก่อนนะครับผมจากนั้นทำการเพิ่มเงินมา ผมคิดว่าน่าจะใช้เงินประมาณล้านหนึ่งก็น่าจะพอมั้งในการวาง unit Classic Cameraman นะครับ เราจะวาง unit บริเวณตรงนี้นะครับผม เพราะผมคิดว่าถ้าเราเล่นโค้งตรงนี้เนี่ย มันจะมีโอกาสแก้ตัวในกรณีที่ toilet หลุดนะครับผม แต่จริงๆไม่น่าจะเกี่ยวนะ วางตรงไหนก็น่าจะเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าถ้า toilet หลุดจากตรงนี้ไปได้ ผมน่าจะหลุดก่อนที่ toilet จะหลุดเข้าฐานอีก งั้นวางมั่วๆเลยอะซ้ายขวาสลับกันไปเลยนะครับผม บอสตัวนี้อาจจะไม่ได้โหดมากสำหรับเพื่อนๆนะครับผมแต่ผู้เล่นมือใหม่เจอเข้าไปไม่รอดนะครับทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคนที่ไม่มี unit ดีๆ แบบว่าเขาเข้ามาทำกิจกรรมเพื่อที่จะรับเหรียญ R แล้วเอาไปแลกของฟรีในอีเวนต์คลาสสิก Roblox เนี่ยเพื่อนๆ มันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับ ตอนนี้อัปเกรด max หมดแล้ว ขอปรับกราฟิกให้ต่ำที่สุดก่อนเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อความปลอดภัยครับผมแล้วก็ Low จี เอฟ เอ็กซ์ เปิด on เอาไว้ได้ไหมยังไม่ได้ครับผมคุณอีวานยังไม่แก้ไขให้เลย งั้นปิดเอาไว้เหมือนเดิมครับเพื่อนๆ ทีนี้กด play มานะครับ แล้วก็ทำการเสก toilet ออกมาหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหนึ่งแสนตัวครับ delay ศูนย์จุดห้า พร้อมนะทุกคน สาม สอง หนึ่ง Crystal Shop dot com เว็บเติม Robux ราคาถูก มีบริการ Toilet Tower Defense Blox Fruits และทุก map ที่ gift ของได้ มีสุ่ม ไอ ดี ด้วยนะ และมี toy code ของแต่งตัวสุดเท่ สนใจใช้บริการได้ทางเว็บไซต์และแฟนเพจ แอดมินตอบเร็วเติมไวปลอดภัยแน่นอน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหนึ่ง let's go มาแล้วครับผม และนี่คือบอสนะครับเพื่อนๆหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่เห็นเลยอะ่ะ เห็นแต่ระเบิดนะครับผม โอ้โห damage เขาแรงเกินไปงั้น เราจะต้องมีตัวแทงให้บอสนะครับเพื่อนๆ เอาเป็นตัวอะไรดี บาเลตไหม เอาเป็นกิจดีกว่า กิจเพิ่มไปอีกหนึ่งแสนตัวครับผม <laughs> หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน ศูนย์จุดห้ามาครับผม ตอนนี้ toilet สองแสนตัวแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้ากิจหลุดมาได้แค่ตัวหนึ่งเนี่ย ขอแค่ได้ตันตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่เหลือนี่ร่วงแน่นอนนะครับผม ความสามารถแบบสเปซกิจพุ่ง กิจพยายามจะพุ่งแต่พุ่งมาแล้วติดครับ ติดบาซูก้ายิงสกัดไว้ได้ งั้นเราต้องเพิ่มไปอีกหนึ่งตัว เอาเป็นตัวอะไรอีกอะ จัด Frost Skeleton Toilet ไป หนึ่งพัน ตัวครับ หนึ่งพัน ตัวก็น่าจะพอแล้วนะครับเพื่อนๆ หน่วยสิบร้อยพัน ศูนย์จุดห้า มาครับ Frost เอช พี เท่าไหร่ เออ แบบนี้ก็ยังชั่วทางฝั่งของ Toilet ได้แทงหน่อยนะครับผม เฮ้ยไหวไหมเฮ้ยยังได้อยู่ สเปซสู้เขาอีกนิดนึงพวก Classic Cameraman นายทำได้ ยิงไป ยิงไป ยิงไปเริ่มไม่ไหวแล้ว โดนหลับแล้วหนึ่ง สอง สามแล้วสี่แล้วนะครับผมห้า หก เจ็ด <laughs> ไม่ไหว ไม่ไหวนะครับผมขอหยุดเวลาไว้ก่อน หยุดก่อน หยุดก่อนไม่ได้ ถ้าเราปล่อยหลุดไปแบบนี้นะครับ มีหวังเราขิดแน่นอนนะครับผมเพื่อนๆ เพื่อความยุติธรรมทางฝั่งเราบ้าง ต้องเพิ่มตัวล้าง stun ไปอีกหนึ่งนะครับผม Camera Repair Drone มาครับ ผมจะวางเขาไว้บริเวณตรงจุดนี้ก็แล้วกัน ไม่ได้ต้องขายทิ้งหนึ่งตัว งั้นขายตัวตรงกลางนี้ทิ้ง โอเค วางไว้แล้วก็อัปเกรดไปให้ max นะครับผม กด play ได้มาต่อกันครับทุกคนไม่ต้อง auto skip หรอก แค่นี้ก็ lag แล้วนะครับ <laughs> อย่าให้ผม auto skip เลย มาตันแล้วแต่ว่ามีล้างสถานะครับผมนอกจากล้างสถานะแล้วก็ยังช่วยยิงแต่ว่าเอ้ย ลืมไปเลยว่า Frost เวลา stun เราล้างไม่ได้ใช่ไหมมันเป็นการ stun แบบพิเศษนะครับผมไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ ต้องเปลี่ยนเป็นพี่ใหญ่อัปเกรด Titan Clockman นะครับผมไม่รู้ว่าเขาล้าง stun ให้พวกตัวเล็กๆได้ไหมนะ รู้แต่ว่าเขามีความสามารถพิเศษในการล้าง stun ด้วยนะครับ วางไว้ตรงนี้ แล้วก็อัปเกรด max ไปนะครับผม โอเค มาแบบนี้ค่อยสูสีหน่อยนะครับ เล็กอย่างหนึ่งเรามี skill หยุดเวลาด้วยไงสามสิบวิ ผมว่าไหว ได้อยู่ เออ ดีขึ้นมาหน่อย เวลาเราเจอ stun เยอะๆ ถ้า Toilet หลุดมาตรงนี้ เราก็ค่อยกด skill หยุดเวลานะครับ โดนตันละหนึ่ง สอง สามแล้วสี่แล้ว แต่ว่ายังได้อยู่ครับผม มีพี่ใหญ่ยืนอยู่ back หลังแบบนี้ เฮ้ย เหมือนจะหลุด กิดเหมือนจะหลุด แต่ว่าได้อยู่ ผมจะยังไม่ใช้ skill นะ ค่อยใช้ตอนที่เขาหลุดจากโค้งตรงนี้ไป วนกลับมาตรงนี้ดีกว่า เราค่อยกดหยุดเวลานะครับ cooldown นาน สองร้อย วิ เราเสกบอสหนึ่งคูณหนึ่งคูณหนึ่งมา หนึ่งแสนตัว แล้วก็กิดอีก หนึ่งแสนใช่ไหมเพื่อนๆ บวกฟอสไปอีก หนึ่งพัน นะครับ เฮ้ยหลุด ไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาไม่เจอ ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย ในฐานเราอ่ะ เดี๋ยวหยุดเวลาไว้ก่อน โอ้โห เกือบไปแล้ว เมื่อกี้มาตรงนี้นะครับผม โชคดีที่หยุดเวลาไว้ทันแล้วก็มีดักตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยหลุดเข้าฐานเราแพ้ไปแล้ว ผมงงฐานตัวเองอ่ะเมื่อสักครู่ <laughs> คือ Toilet เยอะจัดไง เออ ออกความสามารถ splash แบบบ่อยๆหน่อยพี่ใหญ่ ไม่ เพื่อนๆดูนี่ กิดกิดมันพุ่งปี๊ดเลย เอาไม่อยู่จริงๆนะครับผม เราต้องเพิ่มพี่ใหญ่เป็นอีกตัวหนึ่ง ทันไหม วางไว้ตรงนี้เฮ้ย อัปเกรดไปให้ max มา สองตัวน่าจะไหวแหละ สู้เขาพวก Classic Cameraman แต่ดูเหมือนว่ามีแต่พี่ใหญ่ทำงานนะ Classic Cameraman นี่คือ <laughs> แพ้ ยิงไม่เข้าเลยนะครับผม ผมจะเปลี่ยนจากบอสฟอสเมื่อสักครู่นี้เอาเป็นบอสไก่ turkey นะครับผมบอสไก่ turkey เขียนไงนะ Giant Turkey ใช่ไหมถ้าจำชื่อไม่ผิดนะ Giant Turkey Toilet โอเค ถูกด้วย Toilet หนึ่งหมื่นตัว หน่วยสิบร้อยพันหมื่นศูนย์จุดห้ามาครับผมบอสไก่ เอช พี เท่าไหร่เอ่ย ขอดูซิยิงเข้าปะเนี่ย สี่ล้านกว่า แต่ว่าเข้าอยู่ ผมต้องวางพี่ใหญ่เพิ่มล้างตันเอาไว้ บริเวณจุดตรงนี้ มา แล้วก็อัปเกรดให้ max ไปนะครับผม โอเค รอบนี้น่าจะไหวแหละ ถ้าไก่เขาไม่ stun ระยะไกลอะนะ ไก่ stun ปุ๊บ อัปเกรด Titan Clockman ล้างตันไม่ทันเรียบร้อยเลยนะครับผม เอ้าตัวหน้าตันแล้ว อ๋อ กว่าเขาจะมายิงเลเซอร์ก็จุดโค้งตรงนี้นะครับผม เอาเมื่อกี้เป็นเลย ค้างเหรอ เฮ้ย อือหือ กวาดเป็นแถบครับผม กวาดมาอีกหนึ่งรอบหมุนแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเป็นไงล่ะ ยิงทะลุออกนอก map ด้วย ยังโหด หยุดก่อน หยุดก่อน ใช้ skill หยุดเวลาก่อนนะครับผม ขอเคลียร์จุดด้านหน้าตรงนี้ก่อน โอเค ผมยังไม่ได้อัปเกรดฝูงนี้เหรอ <laughs> ยังว่าอยู่ทำไม damage เราเบาจัง ผมเบอร์เพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ โอ้โห อัพแต่ด้านซ้ายลืมอัพด้านขวานะครับ โทษโทษ ยังว่าอยู่ว่าทำไมเราจัดการไม่ได้ จริงๆควรจะจัดการได้ตั้งแต่แรกนะครับผม เลยทำให้พวกบอสหลุดมาตรงนี้เลยอะ เราจะต้องใช้ skill อีกรอบนึง แต่ว่า cooldown ร้อยกว่าวิ น่าจะได้อยู่ละมั้ง บอสไก่มีข้อเสียตรงที่ว่าเดินช้านะครับผม ที่เหลือดีหมด อารมณ์เหมือนผมหลบกับดักเลเซอร์อะไรแบบนั้นเลยเพื่อนๆดูดิ เลเซอร์มาแบบต่อเนื่องรัวๆเลยนะครับผม แล้วฝูงตรงนี้จะหลุดแล้ว แต่ว่า เอช พี เหลือแค่นิดเดียวไม่น่าจะหลุด น่าจะจัดการได้อยู่นะครับผม skill เรา cooldown เสร็จยัง ขอดู skill แป๊บ เก้า แปด เจ็ด หก เอาหลับอีกแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว ตื่นแล้วเข้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ โอ้โห ศูนย์แล้วกดไม่ได้ เขาหลับอ่ะเพื่อนๆ โอเค skill มาแล้วหยุดเวลาไว้ก่อนนะครับผม เอาหยุดเวลาแล้วนะ ยังจะยิงอีกเหรอ บอสไก่นี่มันร้ายจริงๆ เท่าที่ผมลองสังเกตดูนะเพื่อนๆ ตราบใดที่มีอัปเกรด Titan Clockman อยู่นะครับ บอส Giant Turkey จะไม่ได้หลุดจากโค้งตรงนี้เลยนะครับผม ต่อให้หลุดมาถึงโค้งตรงนี้ได้ก็ตายอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราขายอัปเกรด Titan Clockman ทิ้งล่ะ จะเป็นยังไง มาดูกันนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมกดขายทิ้งนะ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Camera Repair Drone อย่างเดียว จะไหวไหม วางไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดอัปเกรดให้ max โอเค มาลุ้นกันครับ เหมือน Camera Repair Drone เราจะล้าง stun ไม่ทันครับผม เนื่องจากว่าเก็บเกจ Energy ช้าเกินไป จริงๆก็ไม่ได้เก็บเกจช้านะครับผม แต่พวกตัว stun เนี่ยมันเยอะเกินไป เราต้องเปลี่ยนเพื่อนๆ เปลี่ยนจาก Camera Repair Drone เป็นตัวอื่นนะครับ ผมจะใช้เป็น Speaker Repair Drone แทนได้ไหมอะ แต่ว่าเราจะต้องวางสองตัวนะครับผม ถ้าวางไปตัวเดียวเขาจะล้างได้ไม่ค่อยดี เดี๋ยวลองดูก่อนอะ ขายทิ้งนะครับ แล้วก็วางไปหนึ่งตัวตรงนี้ก่อน จากนั้นอัปเกรด อัปเกรด อัปเกรด อื้อหือ กดอัปเกรดยากอีก โอเค วางไปตัวเดียว โอ้โห วิ่งวุ่นเลย วิ่งล้างมันเลยนะครับผม แล้วเพื่อนๆดูเส้นเลเซอร์ <laughs> ไม่ไหว ตัวเดียวไม่ไหวต้องวางไปเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับผม เขาล้างไม่ทัน งั้นผมวางเพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อัปเกรดไปให้ max นะครับ อื้อหือ อัปเกรดยากมาก อยู่ไหนอะ ตัวเขาอยู่ไหนละ คลิกไม่โดนละ หาไม่เจอแล้วตอนนี้ โอ้โห งานเข้าแล้วแบบนี้ โอเค กว่าจะคลิกโดนนะครับผม กว่าจะอัปเกรดเต็ม ทอยเล็ตก็หลุดเข้าฐานซะแล้วยัง ตอนนี้มีสองตัวช่วยกันล้างนะครับ cooldown ศูนย์จุดห้า วินะครับผมเพื่อนๆ ไหวไหม ไม่นะ Classic Cameraman ทำไมไม่ยิง เกิดอะไรขึ้น ล้างไม่ทันเหรอเมื่อกี้ เขาไม่ยอมยิงนะครับผม แสดงว่าล้างไม่ทันนะครับ Camera Repair Drone ไม่ใช่ Camera Repair Drone Speaker Repair Drone error ไปเลยครับผม <laughs> เฮ้ย อันนี้จบเกมแล้วนะเพื่อนๆ เขายังออกมาอีกเลยดูดิ <laughs> ไม่ต้องออกมา มันจบเกมไปแล้ว